พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานรถไฟฟ้าถวายแด่หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พันตำรวจเอกธรรมนิติ วณิชถนอม รองเลขาธิการพระราชวังและคณะ เชิญรถไฟฟ้าพระราชทาน ถวายแด่พระราชมงคล วชิราธร หรือหลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร เจ้าอาวาสวัดป่าใต้พัฒนาราม ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ซึ่งปัจจุบันอายุมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปี โดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาและทรงสืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินีอีกทั้งยังห่วงใยพระสงฆ์ที่ชราภาพและประพฤติดีประพฤติชอบจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญรถไฟฟ้าพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่ปฏิบัติดีประพฤติชอบในครั้งนี้หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรแห่งวัดป่าใต้พัฒนารามเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นพระเกจิหกแผ่นดินเป็นพระที่มีความเมตตาธรรมบารมีสูงส่งและมีรอยยิ้มอยู่เสมอใช้ชีวิตที่เรียบง่ายสันโดษไม่นิยมสะสมข้าวของสังฆทานครองอัธยาศัยมั่นคงอยู่ในธรรมวินัยเช้าออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ลงวัดเจริญพระพุทธมนต์อย่างเคร่งครัดภาพที่น่าประทับใจคือแม้หลวงปู่จะอายุเกินร้อยปีแล้วแต่หลวงปู่บุดดาท่านยังนั่งรถเข็นไฟฟ้าออกตรวจงานการสร้างโบสถ์มหาอุดแทบทุกวันอุโบสถวัดป่าใต้พัฒนารามเป็นโบสถ์มหาอุดหลังเดียวในจังหวัดสระแก้วตัวโบสถ์สีขาวมุกทั้งหลังฝาและหน้าต่างเป็นไม้สักทองแกะสลักเป็นรูปสัตว์หิมพานต์ภายในผนังโบสถ์กรุด้วยเซรามิกลงน้ำทองคำแท้บริสุทธิ์มีเพียงหนึ่งในสามแห่งในประเทศไทยการได้รับพระราชทานรถไฟฟ้ายังคงความปลาบปลื้มให้กับหลวงปู่บุดดาและศิษยานุศิษย์ตลอดจนชาวสระแก้วทุกคนทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
มีปัญหาอะไรอะ จะมีเบอร์อยู่ทางซ้ายมือครับ